สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับครูยาอีกแล้วนะคะ ในหน่วยจังหวัดของเราค่ะ วันนี้ครูยาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดนนทบุรีมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ ไปชมกันเลย อันนี้คือสีและตราประจำจังหวัดนนทบุรีนะคะ ต่อไปก็คือผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดนนทบุรีเราค่ะ ทุเรียนนั่นเอง น่าทานเชียว ต่อไปก็จะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนนทบุรีแล้วนะคะ นั่นคือต้นนนทรีค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดนนทบุรี ดอกนนทรีนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือวัดที่สวยงามของนนทบุรีค่ะ วัดบางไผ่ค่ะ ของขึ้นชื่อของจังหวัดนนทบุรีนะคะ นั่นก็คือเครื่องปั้นดินเผา สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งค่ะ คือศาลากลางจังหวัดหลังเก่าค่ะ ซึ่งตอนนี้ถูกเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ของนนทบุรีไปเป็นที่เรียบร้อย ไปค่ะ มัสยิดดารุลอาบิดีนสุเหร่าแดงค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คือจุดเช็คอินจังหวัดนนทบุรีเราค่ะ หอนาฬิกานั่นเอง สุดท้ายค่ะ วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์หรือวัดเล่งเนยยีสองที่ตลาดบางบัวทองของเรานั่นเองค่ะ มาค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักบุคคลสำคัญของจังหวัดนนท์กันบ้างดีกว่าค่ะ ท่านแรกคือดรสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ค่ะ ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ท่านที่สองคือพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐ ท่านเป็นนายกอบจจังหวัดนนทบุรีค่ะ ท่านที่สามนายไพโรจน์คลังนุช รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับที่มาของจังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้านของเรากันดีกว่าค่ะเด็กๆ เด็กๆจ๋า เด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กๆอยู่ในประเทศอะไร ประเทศไทยนั่นเอง เก่งมากค่ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าเราอยู่ในจังหวัดอะไร จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าเราอยู่ในอำเภออะไร ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูยาจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน บ้านเลขที่มันมาได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆค่ะ อันนี้คือประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศไทยของเรานะคะ แบ่งออกเป็น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วยกันค่ะ และนนทบุรีก็คือหนึ่งในจังหวัดของประเทศไทยเราค่ะ และในหนึ่งจังหวัดนะคะเด็กๆก็ยังแบ่งออกเป็นอำเภอค่ะ ซึ่งในจังหวัดนนทบุรีเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น หก อำเภอด้วยกันค่ะ นั่นก็คืออำเภอไทรน้อย อำเภอบางบัวทอง อำเภอปากเกร็ด อำเภอบางใหญ่ อำเภอเมือง และสุดท้ายบางกรวยค่ะ ซึ่งโรงเรียนซอและของเราเนี่ยจะตั้งอยู่บนอำเภอบางบัวทองค่ะ ซึ่งในอำเภอบางบัวทองนะคะเด็กๆค่ะก็ยังแบ่งออกเป็น แปด ตำบลด้วยกันค่ะ นั่นก็คือตำบลลำโพ ตำบลละหาร ตำบลพิมลราช ตำบลบางคูรัด ตำบลสโหนลอย ตำบลบางรักพัฒนา ตำบลบางรักใหญ่ และสุดท้ายตำบลบางบัวทองค่ะ อ่าเด็กๆค่ะและในหนึ่งตำบลนะคะ ก็ยังแบ่งออกเป็นหลายหมู่บ้านเลยค่ะ ซึ่งในตำบลละหารของเรานะคะเด็กๆค่ะก็จะแบ่งออกเป็น เก้า หมู่บ้านด้วยกัน <laughs> เก้า เก้า หมู่บ้านค่ะเด็กๆค่ะอ่า เก้าหมู่บ้านนั้นก็คือหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้านั่นแหละค่ะ แล้วในแต่ละหมู่บ้านนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยบ้านอีกหลายหลังเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ซึ่งในแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีหมายเลขบ้านเป็นของตัวเองค่ะ มาแล้วค่ะ คราวนี้มาถึงงานที่ครูยาอยากให้เด็กๆไปสำรวจกันค่ะ อ่าวันนี้ครูยาอยากให้เด็กๆนะคะ ไปสำรวจว่าเราเนี่ยอยู่จังหวัดอะไร อำเภออะไร ตำบลอะไร หมู่บ้านอะไร และบ้านเลขที่เท่าไหร่ค่ะ และสำคัญเลยค่ะ อยากให้เด็กๆนะคะ ไปลองสำรวจหาเลขไปรษณีย์ค่ะ ซึ่งหมายเลขไปรษณีย์ตัวนี้นะคะ จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเด็กๆส่งพัสดุเอกสารนะคะ ผ่านทางไปรษณีย์ค่ะ เขาจะทำให้ไปรษณีย์สามารถจำแนกเอกสาร หรือส่งเอกสารของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูยาขออนุญาตยกตัวอย่างที่อยู่ของโรงเรียนซอและนะคะ คือหมู่เจ็ดตำบลละหาร อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ รหัสไปรษณีย์หนึ่ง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 ศูนย์ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆนะคะ ก็อัดคลิปมาและพูดเหมือนที่ครูยาพูดในตัวอย่างเลยค่ะ ว่าบ้านของเด็กๆเนี่ยอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ หมู่อะไร ตำบลอะไร อำเภออะไร และจังหวัดอะไรค่ะ สุดท้ายนี้ครูยาก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่านนทบุรีมาฝากกันค่ะเด็กๆ พยัญชนะแรกคือตัว N O N T H A B U R I รวมเป็น นนทบุรี สำหรับวันนี้ครูยาก็ต้องลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ